สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหารกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์รับ ภัตตาหาร กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความ
เป็นพระ
ราชกุศล
แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา และแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ